สวัสดีค่ะฝ่าย ไอ ที ค่ะ ต้องการมือถือสำหรับทีมงานเหรอคะ ต้องการสเปคแบบไหนคะ คิวโก้ หน้ากลม ผมงาม ต้องตา โอ้โห สาวบางโพนั้นโก้จริงๆ แฮ่ตลกเหรอพี่ นี่นี่ ไอ ที ค่ะ ไม่ใช่คาเฟ่ คือคือมีสามงบใช่ไหมคะที่ต้องการ คือประมาณ ห้าพัน ประมาณ แปดพัน แล้วก็ประมาณหมื่นกว่าๆได้เลยค่ะ เพราะที่แนะนำให้นั้นเนี่ย มันคือการขายตรงเลยค่ะ นี่คือ Galaxy A ที่ยังฮิตจนถึงปี สองพัน ยี่สิบสอง ค่ะ จริงๆแล้วนะคะทุกบริษัทเนี่ยน่าจะเจอประสบการณ์แบบเดียวกันนะคะก็คือว่าฝ่าย ไอ ที เนี่ยไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่ทำตามที่ได้รับมอบหมายแต่อะไรที่เสียบปลั๊กได้เนี่ยก็เรียกพวกเราใช่ไหมล่ะคะ <laughs> อันนี้คอมเสียก็เรียกเรานะคะปั๊มน้ำไม่ทำงานก็เรียกเราใช่ไหมคะอินเทอร์เน็ตล่มก็เรียกเราค่ะลืมเสียบปลั๊กคอมพิวเตอร์ก็เรียกเราเช่นกันค่ะจริงๆแล้ว ไอ ที Support ของแต่ละบริษัทเนี่ยก็น่าจะแบบว่าเจอปัญหาที่แตกต่างแล้วก็หลากหลายกันออกไปนะคะแต่ว่าเราเนี่ยนะอยู่ในแผนกแนะนำมือถือเออวันนี้เขาบอกว่ามีโจทย์มาให้ว่าต้องการโทรศัพท์ให้กับทีมงานนะคะทั้งหมดสามแบบอืมเราก็จัดให้เลยเรียกได้ว่าเข้าทางเลยคุณผู้ชมมาเพราะคลิปนี้เนี่ยเราจะขายคุณผู้ชมตรงๆเลยกับ Galaxy A ที่ยังฮิตถึงปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะทั้งหมดสามรุ่นประกอบด้วย เอ สิบสอง เอ ยี่สิบสอง ห้าจี แล้วก็ เอ ห้าสิบสอง เอส ห้าจี นั่นเองค่ะจะเป็นอย่างไร Intro
白い明るいかわいいモダン。
มา พูดถึงโทรศัพท์มือถือในทุกวันนี้เนี่ยมันแทบจะเป็นทุกอย่างแล้วก็ว่าได้นะคะดังนั้นทุกคนก็จะมีงบประมาณที่แตกต่างกันออกไปตั้งแต่ปี
stepgeek。
สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ย Samsung ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะคะและก็ทำให้เรารู้สึกเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคามากขึ้นกว่าเดิมเจนได้ว่าซีรีส์ที่มีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนที่สุดคือการยุบซีรีส์ทั้งหมดเนี่ยให้มันกลายเป็นซีรีส์ A ก็คือไม่มี J Series แล้วก็กลายมาเป็น A Series ทั้งหมดนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำขึ้นมาได้ดีขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะซีรีส์ A ที่อยู่ราคาประมาณหมื่นนิดๆเนี่ยเรียกได้ว่าทำกระแสได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวแต่จริงๆแล้วซีรีส์ A เนี่ยมันมีหลายราคานะคะวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำทั้งหมดสามรุ่นคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยค่ะ Galaxy A สิบสอง ค่ะ เราจะเริ่มต้นจากรุ่นที่คุ้มค่าเลยนะคะแล้วก็กระแสตอบรับเนี่ยดีมากๆเลย Galaxy A สิบสอง ค่ะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมันพิเศษอย่างไรอย่างแรกก็คือหน่วยประมวลผลเนี่ยเลือกใช้ Exynos นะคะที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยเพื่อซีรีส์ราคาประมาณนี้เนี่ยโดยเฉพาะและแรมเยอะหน่วยความจำก็เยอะที่สำคัญราคา ห้าพัน กว่าบาทแต่มี Ultra Wide ไปดูสเปคกันอย่างละเอียดดีกว่าไปสำหรับสเปครุ่นนี้นะคะจะมีสองสีให้เราเลือกกันก็คือสีดำนะคะแล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองโดยตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น สี่จี รันด้วยตัวของ Exynos แปดห้าศูนย์นะคะหน้าจอขนาด หกจุดห้าสอง นิ้วเป็นจอแบบ พี แอล เอส แอล ซี ดี ความละเอียด เอช ดี plus ให้หน่วยความจำภายในมาเยอะมากในราคานี้ หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แล้วก็แรมนั้นอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ค่ะ มาถึงตัวกล้องหลังกันบ้างนะคะ ให้กันมาจัดหนักที่เซ็นเซอร์หลัก สี่สิบแปด ล้าน ตัวกล้อง Ultra Wide ห้า ล้าน ซึ่งแบรนด์อื่นตัดหมดแล้วนะคะ ไม่รู้ตัดทำไมแต่ Samsung ให้มา แล้วก็ให้เลนส์ depth นะคะ สอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro นะคะ อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลค่ะ กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ตัวถาดซิมนั้นสามารถเพิ่ม micro เอส ดี card นะคะ ได้สูงสุดที่หนึ่ง เทราไบต์นะคะ เป็นแบบ triple slot นะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ใหญ่โตมโหฬาร ห้าพัน มิลลิแอมป์และ ยู เอส บี Type C พร้อมรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า ค่ะ โดยราคานั้นจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะสำหรับรุ่นแรกของเรา สำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งรุ่นนะคะที่ Samsung เนี่ยถือว่าแก้โจทย์มาได้ดีมากๆ ห้าพัน กว่าบาท หลายเจ้าที่ดังๆตอนนี้เนี่ยนะคะตัด Ultra Wide ออกกันเลย Samsung ยังมี Ultra Wide อยู่ อันนี้ถือว่าเป็นจุดขายสำคัญ อย่างที่สองคือมือถือ Samsung เนี่ยไม่ว่าราคาจะประมาณเท่าไหร่ ถ้าเราจำไม่ผิดส่วนใหญ่เลยนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนด้านบนเสมอ ในขณะที่เจ้าอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ซึ่งเราชอบนะ เพราะว่าการคุยโทรศัพท์ถือว่าเป็นพื้นฐานของการใช้โทรศัพท์ โทรศัพท์ต้องมีโทรศัพท์ จริงอยู่ที่เราจะสามารถสื่อสารด้วยวิธีอื่น เช่นการพิมพ์การใช้ text ต่างๆ มากมายใช่ไหมคะ หรือว่า social network ก็ตามแต่ แต่เราไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะว่าไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ Samsung นั้นให้มาโดยตลอด อันนี้คือเจ๋งมาก เครื่องเนี่ยใช้งานไปอย่างไรบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเราได้ทำรีวิวเต็มไว้แล้ว เช่นเช่นกับอีกสองรุ่นที่เหลือเราสามารถไปดูอย่างละเอียดได้ แต่ถ้าถามเราว่ามันโดดเด่นยังไงในราคา ห้าพัน กว่าบาท อย่างแรกคือมีกล้อง Ultra Wide อันนี้ดีมาก อย่างที่สองคือหน่วยประมวลผล Exynos แปดห้าศูนย์ นั้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีกว่าตัวของ MediaTek P Series รุ่นเก่าค่อนข้างมากค่ะดังนั้นการใช้งานของตัวนี้เนี่ยจึงมีความไหลลื่นมากกว่านั่นเอง ส่วนตัวกล้องหลักเนี่ยให้ความละเอียดสูงมาที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล อันนี้ก็ให้มาดีเหมือนกัน แบตเตอรี่ก็ให้มาเยอะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะได้แบบแนวจอใหญ่ๆหน่อยนะคะ แล้วก็กล้องสวยๆหน่อยเนี่ย ตัวนี้ก็จะทำได้ดีมากๆ แล้วก็มีหลายๆอย่างนะคะ สนับสนุนให้มันค่อนข้างจะครบครันมากๆ คราวนี้มาถึงจุดพิจารณาเพียงแค่จุดเดียวเท่านั้นเองนะของรุ่นนี้เลยก็คือรุ่นนี้จะไม่รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะคะ จะเป็นเพียงแค่จุดเดียวเลยที่เราเนี่ยทำการพูดถึงในตอนรีวิวไปด้วยว่าเป็นจุดพิจารณาสำคัญค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่อยากจะใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงจาก Wi-Fi นะคะ ตัวนี้ก็จะไม่สามารถใช้ได้นั่นเอง ก็จะเป็นจุดพิจารณาเพียงแค่จุดเดียวเลยสำหรับเรานะ ที่เรามองว่าอาจจะเป็นจุดสำคัญนอกนั้นเนี่ยนะคะ ถือว่าให้มาครบครันดีมากๆค่ะ ในราคาที่ประหยัดหน่วยความจำเยอะมาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก คือถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นกับแบรนด์อื่นๆเนี่ยอาจจะดูไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไร แต่การที่ Samsung ใส่มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ในราคานี้ก็ถือว่าแปลกมากๆค่ะ ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกของคนที่ต้องการ A Series ในราคาที่ไม่แพงและได้ชื่อชั้นอย่างแบรนด์ Samsung ค่ะ ไปต่อรุ่นที่สองกันดีกว่านะ รุ่นนี้ดีกว่าเนาะ เอ สองสอง ห้า จี ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น ห้าจี ในราคาประหยัดของทาง Samsung เขาแหละใน A Series นะคะก็มีจุดขายหลากหลายอย่างมากๆ เอ สอง สอง ห้าจี เนี่ยเปิดราคามาที่ แปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ไปดูสเปคกันอย่างละเอียดดีกว่าว่าทำไมมาถึงได้ฮิตจนถึงปีนี้ค่ะสำหรับ Galaxy เอ สองสอง ห้าจี นั้นจะมี สาม สีให้เราเลือกกันนะคะ ประกอบไปด้วยสี Mint นะคะ สีเขียวๆนั่นเอง สี Violet สีม่วง แล้วก็สี Grey นะคะ จริงๆออกดำจะมากกว่าด้วยซ้ำนะคะ มาพร้อมกับตัวชิปเซตหรือว่าหน่วยประมวลผลนะคะ MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ห้าจี แปด นาโนเมตรนะคะ หน้าจอนั้นมีขนาด หกจุดหก นิ้ว เป็นจอแบบ พี แอล เอส แอล ซี ดี แต่ว่าให้ refresh rate มาเยอะเลยที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ค่ะ มาพร้อมกับความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus ค่ะ หน่วยความจำภายในให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็ แรม เนี่ยจะให้มาที่ แปด กิก สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์เช่นกันค่ะ กล้องหลังนั้นจะมีทั้งหมด สาม ตัวประกอบไปด้วยเลนส์เซนเซอร์หลักนะคะ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide นะคะ ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ Depth นะคะ หรือว่าเลนส์วัดตื้นลึกเนี่ยอีก สอง ล้านพิกเซลค่ะ กล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็ใช้ ยู เอส บี Type C รองรับชาร์จเร็วนะคะ อยู่ที่ สิบห้า วัตต์ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะที่มันอาจจะฮอตฮิตหน่อยเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆคนที่อยากจะใช้ ห้าจี แล้วก็อยากใช้แบรนด์ Samsung ด้วยเนี่ยนะคะ ตัวเลือกนี้ถือว่าเป็นราคาที่โอเคเลยทีเดียวนะคะ แปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท MediaTek Dimensity เจ็ดร้อยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เออเรื่องของการเล่นเกมหรือว่าเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยเราได้ทำในรีวิวเต็มเอาไว้แบบค่อนข้างละเอียดแล้วนะคะ ก็เป็นตัว ห้าจี นะคะในระดับเริ่มต้นการเล่นเกมต่างๆนั้นอยู่ในระดับปานกลางค่อนไปทางสูงค่ะ สามารถเล่นเกมได้ดีแต่ว่าจุดขายจริงๆของ Samsung รุ่นนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเกมค่ะ แต่เป็นเรื่องของการใช้แบตเตอรี่ที่อย่างยาวนาน MediaTek Dimensity รุ่นนี้เนี่ยจะไม่ค่อยกินแบตเตอรี่เยอะสักเท่าไหร่นะคะ เป็น ห้าจี รุ่นที่ค่อนข้างจะประหยัดแบตเตอรี่ ก็จะเน้นการใช้งานแบบยาวนานอย่างนี้มากกว่านะคะ การดูวิดีโอหรือการดูคอนเทนต์ต่างๆบนจอเนี่ยตรงนี้เนี่ยสีสันเนี่ยอาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากนะคะ เพราะเป็นจอแบบ พี แอล เอส แอล ซี ดี ก็คือจอ แอล ซี ดี นั่นแหละ เรียกกันง่ายๆนะคะ ก็สามารถดูได้บันเทิงดี แต่ว่าจะไปเน้นขายที่ตัว refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะคะ มีความลื่นไหลมากกว่าจอแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ แน่นอนนะคะสำหรับตอนนี้เนี่ยหลายๆเจ้าก็ทำโทรศัพท์ ห้าจี ออกมาขายกันหลายๆเจ้าเนี่ยในราคานี้เนี่ยก็ยังคงเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะคะดังนั้นจุดขายตัวนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของ refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แต่ถ้าเกิดจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันได้ Super AMOLED มาสักนิดนึงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัวเครื่องนี้ดูว้าวขึ้นไปอีกสักนิดนึงนะคะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่ต้องการ ห้าจี ในราคาไม่แพงนะคะ แปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หน่วยความจำเยอะมาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยเหลือๆเลย แล้วก็การดูคอนเทนต์ต่างๆนะคะ สามารถดูได้อย่างยาวนาน อันที่เช่นเราสามารถแบบชาร์จแบตเตอรี่ไว้ แล้วก็ดูบอล เก้าสิบ นาทีนี่คือดูได้แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่านแน่นอน ช่วงนี้นี่ฟุตบอลเยอะด้วย แล้วมีทีมรักของนดุจได้แชมป์ไปนะคะ ไม่ต้องพูดเลยว่าทีมอะไรนะคะ รู้กันอยู่แล้ว ดังนั้นเราจะบอกเลยว่าการดูฟุตบอลเนี่ย หรือว่าการดูคอนเทนต์นานๆเนี่ย ตัวนี้แม้ว่าจะใช้ ห้าจี เนี่ย แต่ว่าสามารถดูได้ครบแมตช์อย่างแน่นอนนะคะนะใครที่อยากได้มือถือ ห้าจี ในราคาประหยัดหน่วยความจำเยอะ แบตเตอรี่เยอะนะคะ อันนี้คือจุดขายสำคัญนะ ก็มาเลือกตัวนี้ได้ค่ะสำหรับ Galaxy A สองสอง ห้าจี ค่ะ ไปต่อกันรุ่นที่แรงที่สุด และเป็นซีรีส์ที่โด่งดังที่สุดนะคะ นั่นก็คือ Galaxy A ห้าสอง S ห้าจี นั่นเองค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะต้องบอกว่าขายดีด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะคะสำหรับ Galaxy A ห้าสอง S ห้าจี ทำไมถึงขายดีใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยคือในราคานี้เนี่ยไม่มีใครกล้าหาญหรือว่าอาจหาญทำ ไอ พี rating มาใส่ได้นะคะ แต่ว่า Samsung เนี่ยจัดตรงจุดนี้มาซึ่งเป็นจุดชี้ขาดมากๆว่าเปรี้ยงเดียวเนี่ยโอ้โห คนที่แบบเป็นเชิงไลฟ์สไตล์คนที่ชอบแนวแบบใช้ชีวิตออกไปท่องเที่ยวสมบุกสมบันหน่อยปุ๊บเนี่ยเรียกว่าตัวเลือกเนี่ยมันโหมันถูกบีบมาให้เหลือวงแคบมากๆ เอ ห้าสอง S ห้าจี เนี่ยก็เป็นโทรศัพท์ที่ออกแบบมานะคะในเรื่องของ ไอ พี rating และที่สำคัญกว่านั้นเราว่าดีไซน์คือสวยจัดๆเลยงั้นเดี๋ยวเราพาทุกผู้ชมไปดูดีไซน์พร้อมกับสเปคกันอย่างละเอียดอีกหนึ่งรอบค่ะเผื่อลืมแล้วสำหรับ Galaxy A ห้าสอง S ห้าจี นะคะตัวนี้สเปคน่าสนใจมากๆเริ่มต้นจากตัวการออกแบบที่มาแบบ minimal style อย่างแท้จริงนะคะและสีสันเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนชอบจริงๆเราก็ชอบมากมีสีเขียวให้เลือกนะคะสีม่วงแล้วก็สีดำคุณจะซื้อสีไหนเราก็ยังมั่นใจว่าคุณจะรักมันมากๆค่ะมาพร้อมกับชิปเซตนะคะอย่าง Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด ห้าจี ค่ะแล้วก็ตัวขนาดหน้าจอนั้นจะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วค่ะเป็นจอแบบ Super AMOLED Display นะคะให้ refresh rate มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ความละเอียดนั้นคือ Full เอช ดี Plus ค่ะหน่วยความจำภายในนั้นอยู่ที่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เยอะมาก แรมนั้นอยู่ที่ แปด กิก เพิ่ม Micro เอส ดี card ได้สูงสุดที่ หนึ่ง เทราไบต์ กล้องหลังนะคะมีความละเอียดหลักก็คือ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มาพร้อมกับการรองรับอย่าง โอ ไอ เอส กันสั่น นี่คือไม้ตายเหมือนกันนะคะ Ultra Wide สิบสอง ล้าน กล้อง Depth นะคะ ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็กล้อง macro เนี่ยอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาขัดใจรุ่นพี่มากค่ะ เพราะให้ความละเอียดสูงมาถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะคะ เป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็รองรับชาร์จไวอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด One ยู ไอ สามจุดหนึ่ง ค่ะ ดีไซน์มันดีมาก สวยมากนะคะ minimal style มาก เราเนี่ยรู้สึกเลยว่า คือตั้งแต่ตอนที่ เอ ห้าสิบ ออกมาครั้งแรกเนี่ย เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย เราบอกได้เลยนะว่าเรารู้เลยว่าเนี่ยเปลี่ยนไปละ Samsung กำลังวางแผนการตลาดยิ่งใหญ่มากจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยมี ไอ พี rating เนี่ยใส่เข้ามา แล้ววันหนึ่งเนี่ยมี โอ ไอ เอส นะคะใส่เข้ามาในรุ่นปานกลาง อันนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยว่าทำไม เอ ห้าสอง เอส เนี่ยถึงได้โด่งดังจนถึงตอนนี้นะยังขายดีอยู่เลยนะทุกวันนี้ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ เพราะว่าเราพูดหลายครั้งแล้วว่ามันจับมาเป็นรูปธรรมไม่ได้ แต่ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ Samsung เนี่ยใส่ใจผู้บริโภคมากๆนะคะก็คือ Samsung Knox นะคะหรือว่า คล้ายๆกับตัวเก็บข้อมูลของผู้ใช้เอาไว้ในตัวเครื่องทำให้ยากต่อการเจาะข้อมูลแล้วพูดกันแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยเอาง่ายๆก็คือยากมากๆนะคะที่จะมาขโมยข้อมูลต่างๆที่ Samsung เนี่ยเก็บเอาไว้ในตัวเครื่องนะคะรุ่นนี้เนี่ยใส่ Samsung Knox Vault มาให้ด้วยนะคะเรารู้สึกว่าโอ้โหมัน มันเป็น feel แบบเหมือนเรือธงที่ตัดบางอย่างออกเท่านั้นเองนะคะซึ่งมันไม่ได้แปลกใจมากเพราะถ้าเอาจริงๆเนี่ยชิปเซ็ตอย่าง Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด ห้าจี เนี่ยอาจจะไม่ได้แรง top สุดแต่มันแรงมากๆตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ดังนั้นตัวนี้เนี่ยมันก็เลยยังโด่งดังมาจนถึงตอนนี้เพราะว่าในตัวของชิปเซ็ตที่แรงทนน้ำทนฝุ่นก็ได้เอาไปเล่นนี่คือลงสระว่ายน้ำกันนะทงเชงพงเปงเนี่ยนะคะไม่ใช่ไปแช่น้ำนะเป็นการกันอุบัติเหตุมากกว่าอันนี้ก็สบายมากๆตัวกล้องถ่ายภาพต่างๆนะคะงานวิดีโอต่างๆเนี่ยก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมอัด โฟร์ เค ก็ได้นะคะคือคือถ้าเกิดว่าอยากได้มือถือที่ครบครันเลยนะเราใช้คำว่าครบครันแล้วมันดังมากๆจนถึงตอนนี้เลยนะคะ เอ ห้าสอง เอส ห้าจี ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆจนเราไม่รู้จะเอาอะไรไปตัดคะแนนเขาเลยเพราะว่ามันให้มาครบหมดจริงๆในราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะก็ลองหาซื้อกันได้นะคะสำหรับสามตัวนี้หรือว่าเกิดว่าใครเนี่ยมีช่องทางต่างๆนะคะก็ลองดูพวกคูปองลดราคาหรือว่าซื้อผ่านออนไลน์ก็ได้หรือจะไปซื้อศูนย์เนี่ยก็ทำได้นะคะทั่วประเทศเลยก็สามารถไปหาซื้อกันทั้งสามรุ่นเนี่ยถือว่าเป็น Galaxy A ที่ยังฮิตมาจนถึงปีนี้นั่นเองค่ะมันจะเป็น เอ สิบสอง นี่ตัวนี้นี่ก็คือเน้นคุ้มค่าคุ้มราคาแหละแล้วก็ไม่แพงนะคะตัวนี้แล้วก็มาถึง เอ สองสอง ห้าจี นะคะอันนี้จะเป็น ห้าจี ราคาประหยัดจากของ Samsung นั่นเองก็คือเน้นแบบราคาไม่แพงใช้งานได้อย่างต่อเนื่องยาวนานนะคะแล้วก็ เอ ห้าสอง เอส ห้าจี นะคะตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ตอนนี้ฮอตฮิตที่สุดจุดพิจารณาของเขามีจุดเดียวนะคือแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะลงเร็วไปนิดนึงเพราะว่าตัว Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด เนี่ยค่อนข้างแรงนะคะดังนั้นมันอาจจะกินแบตเตอรี่เยอะสักนิดหนึ่งนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้เล่นเกมอะไรมากมายเนี่ยมันก็ไม่ได้ไหลมากมายขนาดนั้นนะคะดังนั้นใครที่อยากได้ทั้งสามรุ่นนี้ลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยแล้วกันว่าคุณชอบรุ่นไหนมากที่สุดในสามรุ่นนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น เอ สิบสอง เอ สองสอง ห้าจี หรือว่า เอ ห้าสอง เอส ห้าจี ก็ตามแต่นะคะทั้งสามรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่คัดมาให้เรียบร้อยนะคะขายกันแบบตรงๆค่ะเจอกันใหม่เทปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้กับเราด้วยมีงบเท่านี้ซื้อซัมซุงรุ่นไหนก็มาดูคลิปนี้กันก็แล้วกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสุมินะคะบ๊ายบาย